นี่อุ้ยฝักนี่แก่พอดีเลย นี่ พี่น้องเป็นบัวแล้งบัวกินหมากที่ออกหมากได้ตลอดทั้งปีค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากรู้วิธีการปลูกแล้วก็วิธีการว่าเอาไหลบัวเนี่ย เอานอเอาไหลเพิ่นเนี่ยมาปลูกแบบใด เขาใส่ไหลเนาะค่ะบัวในการปลูกกะย้อนเขาไปเบิ่งได้เด้อค่ะพี่น้อง อี พี ที่หกสิบเอ็ดค่ะ มื้อนี้ก็นับมาถึงจนมื้อนี้ก็สองเดือนกว่าๆเนาะค่ะพี่น้องนี่ ออกหมากติดบากติดฝักเบิดแล้ว เดี๋ยวสายยูจะเด็ดมากินเบิ่งฝักแรกเลยเด้อค่ะพี่น้อง ว่าฝีมือของเฮาผลผลิตจากสองมือของเฮาที่ปลูกเองเนี่ย กินแล้วมันสิเป็นรสชาติคือจังซื้อเพิ่นกินบ่พี่น้อง เดี๋ยวมาลองชิมเบิ่งโอ้เด็ดออกมากับกรอบๆดังเปราะเลยก้านเพิ่นเพิ่นนะเด้ยฟักนี่อู้เต็มทุกเม็ดเลยบ่มีเม็ดลีบเลยนี่ เต็มทุกเม็ดทุกดอกเลยเด้อเขาจะแกะให้เบิ่งสดคักสดแน่ <laughs> ฝีมือปลูกเองเด้อเดี๋ยวสายุสิแกะให้เบิ่งนี่อืมอืมหวานหวานพี่น้องหวานหวานสดสดกินสดสดจากสวนเลยนี่หวานเว้ยจากสวนพุ่นนะอืม